ไอ้อย่าไปยกอ่อนเขาเลยนะ
นกเขามันหนัก
เร็วๆ
นกขาจะอยู่
เออก็ไปยกเขาก่อนเขามายกขาอะเร็ว
โอ้
เร็วเร็ว เร็ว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 เยี่ยมมากนะ ถ้าอยากยกขาก็ไปยกเขา เร็วๆเอาลูกไป ลุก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 
เออคิดเกินแล้วนกขาไหม
บ่ไปมันบ่ เร็ว
เออจิไปดอก
เว้ย ตอนนี้
ไปก่อนเลย
เออ เออนอนอยู่นี่เดี๋ยวมา เจ้าเจ้าเจอเจ้าเจอเลยไปข้ายัน ขี่ข้ามบ่ ขี่ข้ามแล้วบ่ เออ แกหอสงกรานต์ละแกล้ง เห็นว่าเราแกล้งอ่ะแบบเจ็บปวดปากอะหมด หมดมากัดแล้วมันเจ็บเด้วันนี้ก็ต้อง ให้เราเล่นน้ำแล้วมันนี้ นะ
เว้ย เอาไงกูอาบน้ำแล้ว
You just let เอามาแกหอสงกรานต์แล้วเลย
โอ้ยกูอาบน้ำแล้ว เปียกไปเลย โอ้ยเปียกกูกับเปียกไปกูจะให้นอนไปยังไป
เออ ไปนอนข่อยมื้อแรกเลยจ้ะไปไปไป เฮ้ยเปว่าต้องนอนละ เฮ็ดร่างอ่านไก่ไว้ให้แล้วนี่ละร่างไก่ร่างหนูนะ สำหรับอันเจ้าแล้วอยาก
โอ้ยมึงก็บอกแค่กูไม่เอาไปกูด้วย
ได้บ่ โอ้ยเฮ็ดอันไอ้ยาบ่อาบน้ำประมาณสิบกว่าปีแล้วดีละ มื้อนี้เลยสิอาบน้ำให้ บอกคนเขาซอยบอกคน นอนเบิ่งแต่ผู้หญิง มาหน่อยนี่ โอ้
น้ำของหู
สิไปบ่ยกเขาล่ะ
เอ้ยจิไปแล้ว อ่ามึงเอ้ย
เออ
น้ำของหูกูไว้
ไป อย่ามาอ้อแอ อย่ามาเก่งซะเมีย เป็นได้จื้อบ่ เสี่ยวอีกบ่เมียน่ะ
โอ้ยกูว่าเอาแม่งดอก
กูบ่เอา กูบ่เอา
บ่เอา
ก็ดีตัวมันสิได้เล่นน้ำจังซี่
บ่
เป็นจังได เย็นดีบ่
โอ้ยมันเปียกเบิดเนี่ย
เออเปียกควันหำหมดอ่ะเปียกควันหำมาเบิ่งดู
มันก็มาสู้กูเลย
สู้อีหลีตัวเนี่ย มีคนเจ็บหรืออัตราแล้วนะจ๊ะ โอ้โอ้โอ้
มือกูพลิกเลยกัน
จะเอานมให้กินอ้าวเสื้อเขียดเสื้อเขียดไม่ยังมือไปเด็กๆ
โอ้
เป็นมือคนมาเดียว
มือพลิกเลย
เอาลูกขึ้นลูกขึ้นเออ เป็นได
เอ้าโอ้กูแม่พัน กูลุกไปเลย
เจ้าดักมาสัตว์เว้ยอ๋อเดี๋ยว
โอ้
นี่เลยล่ะ
โอ้ยตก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 
เจ้ารัวเจ้าหนักเจ้าเจ้า เว้ยเจ้าด้วยกันดักมาสัตว์เว้ย ไป บัดดี้กับไปโจมเข่านะจ๊ะ สิมันนอนนี่จังได้ไปโยกเข่าเลยแล้ว ลุก เออ
โอ้ย
ยังเบิ่งอะโป่งก็เบิ่งเบิดมือเบิดเป็น พวกนุ่มมีใหญ่น่ะไปเบิ่งดีเลย
นมไหม กับเบิ่งตัวนมเนาะ มันไง ใช้เขาอยู่ใส่
อยู่ข้างในอะล่ะไปหลอกมา
เอา โอ้ยมันหนักก็หนักหมดเลย หนักหนักหนัก
อย่าจมอย่าจมถ้าใส่ล่ะ
เขาหนักหนัก หนักตายเมียงนะมุ เอามาเอาช่วยกูแม่อีนี่แม่ ไอ้กูเอากูเดียวเว้ย
เอาลองจากสั่งดิ ได้ปะ
โอ้ยมันนกขอเกิดกูแน่
อ๋อยก
เอ้ามันมันนกส่ง ก่อนกูยัง
เออเขา
นกเขาไปแม่
โอกระบุบมาเกิน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสั่งละ เอาคนละครึ่ง ใหญ่เลย เออบัดอันนี้ก็จมได้
เอ้า
ยังมาแล้วยังมาแล้ว
ไม่ได้หรอวะ
ไปเอาเอียด
โอ้
ไป อืม โอ้โห บางทีก็ได้อยู่เด้อ หาน้ำหมัก
เอ้ากูนกแล้วเรียกว่านี่ก็มันมันยกขา
เออเบิร์ดละ
ยกขา
มือแรงมือแรงมือแรงขยก แต่หาน้ำหมัก
โอ้ยห่านี่ตัวกูนกเขา
โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อนุกมาให้กิน โอ้โอ้โอ้อย่าเครียดอย่าเครียด อ้าคำเขียว มานี่แม่
เพิ่นตัวบ่แม่งหมา หึ